กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Anime Ranger กับผม NT Channel นะฮะก็เกมนี้นะครับผมก็ได้เปิดกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาฉลองการเปิดเซิร์ฟเวอร์กันหน่อยดีกว่านะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะมาสุ่มหาตัวละครที่เราอยากจะได้ที่สุดก็คือ Bunny นะครับผมตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 41,144 แต้มนะครับก็แลกประมาณได้ 400 ฟองเลยนะครับผมก็บอกกันเลยว่ามันต้องมาสักตัวเลยวะนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตแลกทีละร้อยละกันนะครับผมเผื่อเราจะได้ Bunny ก่อนละกันยังมีหวังทุกคนผมยังมีหวังเสมอนะฮะซึ่งก่อนที่จะไปเริ่มนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสอนการจัดทีมไปหน่อยละกันนะครับผมเผื่อคนที่ไม่รู้ละกันในการปั้นตัวละครนะซึ่งส่วนตัวที่ผมใช้ทีมอยู่นะตอนนี้ก็มีอยู่แค่3ตัวละครละกันนะครับผมก็จะมีเซเบอร์นะครับมาดาระนะฮะรวมถึงตัวละครนี่เลยนะครับผมทัตสึมากินะซึ่งตัวละครที่สำคัญที่สุดสำหรับผมเลยคือทัตสึมากิเนาะเพราะว่าเราสามารถตีชนะธาตุของไอตัวละครบอสอีเวนต์ได้นะครับผมเลยรู้สึกว่าจำเป็นมากๆเลยละกันนะครับผมรวมถึงถ้าใครไม่มีเซเบอร์นะผมสามารถเล่นนารูโตะแทนได้แต่ส่วนตัวเนี่ยผมยังแนะนำว่าเป็นเซเบอร์ดีกว่าเพราะว่ามันจะยืนแทงได้ก็จริงนะครับผมแต่อันเนี้ยมันทำ damage ได้ด้วยทำให้จบบอสได้เร็วมากขึ้นนะครับรวมถึงตัวละครที่3นะครับใครอาจจะใส่ยูโน่ไปเล่นก็ได้แบบช่วยทำ CC หรืออาจจะใส่ตัวชนไป1ตัวก็ได้นะครับแต่ยังไงผมก็ขอแนะนำตัวละคร damage อีกตัวละครหนึ่งของเพื่อนๆละกันนะฮะเพราะว่ามันจะช่วยปิด damage บอสได้ไวมากขึ้นละกันเนาะซึ่งของนะครับในเรื่องของเกียร์นะสำหรับผมนะครับที่เพิ่งเล่นแรกๆนะฮะผมแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเกียร์ไหนใส่ไปก่อนละกันนะครับเพราะว่าเกียร์มันสามารถหาได้จากเรื่องเลเวลของเราอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งถ้าได้เกียร์พวกเกียร์หลบมาก็มาใส่ให้เซเบอร์ครับถ้าได้เกียร์ damage ก็ไปใส่ให้ทัตสึมากิครับผมแต่ณตอนนี้เนี่ยผมฟาร์มมาเยอะแล้วครับผมเลยมีเกียร์เยอะแล้วนั่นเองนะฮะก็เลยไม่ต้องแปลกใจไปละกันนะครับผมอันนี้ก็คือเกียร์เต็มตัวแล้วเนาะซึ่งการที่เรามีเกียร์มากขึ้นรวมถึงมีการปลด limit level มากขึ้นนะครับมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยตีบอสได้เร็วมากขึ้นแน่ๆนะครับผมแต่ถ้าใครนะครับผมไม่ได้มีแบบผมรวมถึงไม่ได้มีแบบทุกๆอย่างแต่ทีมเหมือนกันนะฮะเวลามันก็อาจจะไม่ดีเท่าละกันนะครับผมโอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้มาตลอดละกันนะครับผมหลังจากที่เปลี่ยนยูโน่นะครับผมเป็นมาดาระละกันนะครับผมโอเคเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยผมก็ไม่มีอะไรมากมาย auto ไปเลยละกันนะครับผมและเริ่มเกมมานะครับผมเราอัปเกรดแค่เลเวลของทัตสึมากิก็พอแล้วนะครับผมตัวละครตัวอื่นไม่ต้องอัพมันก็ได้นะแต่ถ้าใครนะผมอยู่จอนะครับผมก็สามารถอัพทั้ง3ตัวละครได้เลยละกันนะครับผม แต่ส่วนตัวผมก็ถ้าเล่นเนี่ยผมก็อัพแค่นี้แหละแล้วผมก็พับจอนะครับผมก็รอมันปล่อยมันไปนะฮะแต่อันนี้เราอัดคลิปด้วยเดี๋ยวเราก็อัพถึงเลเวลสุดท้ายไปเลยละกันนะจ๊ะโอเคอัพไปเลยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันก็ไม่มีอะไรมากมายผมก็เพียงแค่เราทำ damage ใส่บอสไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งตัวละครที่จะแบกเราก็คือทัตสึมากินั่นเองนะฮะ damage ธรรมดาอยู่ที่ 14,000 นะครับผม damage ability นี่ก็อยู่ที่ 100,000 เลยนะครับคือแรงมากๆนะและตัวละครชนก็จะเป็นนี่เลยนะครับเซเบอร์ของเรานะครับแล้วก็ตัวละครที่ทำ damage ก็คือมาดาระนั่นเองนะจ๊ะอันนี้ก็จะประมาณนี้ก็รอไปครับผม turn เฉลี่ยประมาณ 2-3 นาทีแล้วกันนะครับผมอาจจะมีบางครั้ง 4 นาทีแต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละคร damage เยอะแบบผมแล้วแล้วก็มีเป็นออฟลุงแล้วแบบไม่จำเป็นต้อง 0.1 ก็ได้นะครับผมเวลาก็จะเริ่มขยับมาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับซึ่งณตอนนี้ผมก็ยังไม่มี 0.1 สักตัวละครเลยละกันนะฮะโอ้โหเศร้ามาก <laughs> เห็นไหมผมบอสเลือดก็ไหลเป็นน้ำเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยละกันนะเห็นปะ เห็นปะโอเคคร่าวๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราซูมให้ทัตสึมากิให้ดูหน่อยละกันนะฮะเอาเฮ้ยกดตายไปแล้ว นี่ครับผมประมาณนี้เลยละกันนะครับผมเห็นปะ บอกเลยว่าโคตรเท่อะโอ้โหและ damage แรงจริงนะครับผมทัตสึมากิตัวนี้นะฮะเห็นปะบอสมันเป็นธาตุนี้นะผมมันเลยแพ้ทางคนอย่างเธอมากๆเอื้อตายไปแล้วครับผมมาแล้วครับผมเริ่มตัวละครตัวใหม่มาผมเซเบอร์มายืนแท้งซึ่งข้อเสียของเซเบอร์นะครับผมมันอาจจะยืนถึกได้ไม่เท่าตัวละครนารูโตะก็จริงนะฮะแต่สำหรับผมผมลองเล่นนารูโตะกับเซเบอร์แล้วนะผมรู้สึกว่าเซเบอร์มันทำ damage ได้ดีกว่าอยู่แล้วแหละนะครับผมเพราะมันเป็นตัวละครระดับ rare เลยเนาะแต่นารูโตะเป็นแค่ระดับต้นๆนะครับผมแต่ถ้าถามว่าการยืนเอามาอึดนะฮะนารูโตะยืนอึดกว่าแน่นอนครับเพราะว่าเขามีในเรื่องของต้านทาน damage ได้ด้วยนั่นเองนะฮะทำให้เขาสามารถทนมือทนเท้าได้นานแบบกว่าคนอื่นอะเอาง่ายๆแล้วกันเนาะโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยโจมตีกันไปก่อนปับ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 ไปฮะ ตอนนี้บอสเลือดเหลืออยู่ที่ 500,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีทีมที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพามาจัดทำแล้วกันเนาะโอเคครับผมบอสใกล้แล้วผมใกล้ไปหวัดแล้วใกล้ไปหวัดแล้วพัดอีก2ทีอีกสัก2ที พัดไปปึ๊บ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 ไปอื้อหือบอสต้าน damage ครับ พัดไปก่อนที่โดนกัดเหือโดนกัดตายไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเราหลบได้ด้วยครับผมโอเคเราตายแล้วนะบอสตายแน่นอนโอเคตายแล้วแล้วก็แถม damage ไว้ด้วยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการตีด่านนะครับเวลาเฉลี่ยนะครับผมก็อยู่ที่3นาทีนะฮะเห็นป่ะครับประมาณ3นาทีแล้วกันนะครับผมโอเคถ้าใครจะปล่อย auto ก็ทำแบบผมแล้วกันนะครับอาซึมาทัตสึมากิก็พอแล้วก็พับจอได้เลยแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสู่คอนเทนต์หลักของเราดีกว่านะครับผมโดยการแลกไข่นะฮะซึ่งมาเถอะนะครับผมอยากได้มากๆเจ้า Bunny เนี่ยต้องการสุดๆโอเคผมทำการแลกมาครบจนได้นะครับผมอยู่ที่300ฟองเลยนะฮะก็กดจนแบบปวดมือกันได้เลยทีเดียวเชียวอย่างที่บอกไปครับผมเราขออนุญาตดองไว้ก่อน 10,000 แต้มละกันเพื่อนะครับผมเพื่อเราจะได้ Bunny นะฮะแล้วก็จะมาเอามินิหมูนั่นเองนะครับเพื่อทำการ awake นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยละกันนะผม300ฟองแบบจุกๆครับ ขอเถอะนะ Bunny นะฮะเราไปทีเดียวเลยไหม300ฟองไปครับผมทีเดียวเลยเงินครับผม โอ้โห gem มาครับเงินครับ gem ครับถ้าได้ยินเสียงเมาส์นะครับผมต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยผมใช้เมาส์ที่มันอยู่ใกล้หูฟังนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ไมค์ด้วยทำให้อาจจะได้ยินการเสียงคลิกนิดนึงอุ้ยโอเคออกมาหนึ่งตัวละครผมเป็น Bunny Girl นะครับไม่ใช่เรามีแล้วโอ้เราตกใจทำไมเนี่ยตกใจไปหน่อยโอเคครับถ้าไม่ได้จริงเราขอเป็นนี่ได้ไหมแต้ม roll ได้ไหมแต้ม reroll ได้ไหมแม้มันจะออกยากนิดนึงนะฮะแต่ก็ออกว่ะ มารัวๆหน่อยครับมาหน่อยมาหน่อยเกมมาหน่อยโอ้โห gem รัวๆเงินรัวๆเลยโอ้โห พอแล้วเพื่อนเยอะไปไหมเยอะไปหรือเปล่าโอ้โห gem โอ้ยยูโน่ตกใจยูโน่มีแล้วเพื่อนๆโอ้ไม่เอาดิ 0.1 ตอนนี้ Bunny ตัวเดียวเท่านั้นครับ เราต้องการแค่ Bunny นะฮะโอ้โหแล้ว gem ออกมารัวๆไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเคมาหน่อยเงิน gem gem มา gem อีกโอ้โหเงินอีกเฮ้ยแต้ม reroll มาก็ได้แต้ม reroll มาหน่อยนะฮะไหนๆก็ไหนๆละถ้าไม่คิดจะให้กันเลย เกม โอ้โห เงินอุ้ยมาแล้วครับผม Bunny นะฮะมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมซึ่งมันก็ดีมากๆเลยเป็นตัวละคร secret นะครับผมไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่าหรืออะไรนะฮะแต่ได้มาแล้วนะครับผมโอเคถือว่าดีแล้วแหละโอเค300ฟองครับเพื่อนๆบางคนนี่300ฟองไม่ได้นะคือผมก็เตรียมใจไว้แล้วแหละนะครับผมว่ามันมีโอกาสไม่ได้ครับแต่ได้ว่ะ <laughs> แต่ได้ว่ะเอาเรื่องอยู่นะฮะเอาเรื่องอยู่โอเคเลย very good เลยนะจ๊ะ เรากดไปรัวๆเลยครับผมโอเค มันจะมีแถมอีกสักตัวไหมล่ะเอา reroll มาเยอะๆเลยแล้วกันนะครับผมเผื่อไปหา 0.1 ให้ Bunny เรานะฮะ เรารอติดตามได้เลยละกันมาโอ้โหมีแต่เงินมีแต่ทองนะครับผมตอนนี้โอ้โห มาตอนนี้เราไม่ต้องการตัวแล้วครับผมเพราะว่าตัวเรามีแล้วไงเราขิงได้แล้วไง เรามีตัวแล้วไงมาดิออกมาอีกโอ้โหมีแต่เงิน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเงินทั้งนั้น มีแต่เงินมีแต่ทองจริงๆนะครับผมแล้วก็มีเพชรด้วย <laughs> โอ้โห300ฟองเงินทั้งนั้นเลยวะเนี่ยโอ้โห โอเคแต่นี่ถือว่าเราดวงดีมากๆแล้วนะถ้าพูดตามตรงนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยหมดไป 400-500 ยังไม่ได้เลยนะฮะ ผมนี่ถือว่าพอดวงดีอยู่พอดวงดีอยู่แต่ตอนนี้เหมือนมีแต่เงินนะครับเอาแต้ม reroll มาหน่อยเหมือนเขาจะปรับ rate ไหมผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าณตอนนี้ reroll ออกน้อยมาก300ฟองได้น้อยจริงนะฮะโอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆทุกวันนี้ก็หายากอยู่แล้วแต้ม reroll ยังต้องมาหายากอะไรขนาดนั้นล่ะเพื่อนๆมาหน่อยไหมล่ะ กดดูนี่ผมกดรัวๆให้เลยเนี่ยไม่มีเวลา time out เลยนะเนี่ยผมกดแบบถี่ๆจัดดูโอ้โหโอ้โหเงินเงิน ดูครับคลิกแบบคลิกรัวๆจัดรัวจัดรัวจริงครับรัวจัดรัวจริงปึ๊บ gem gem เงินเงินครับผม gem อีก gem อีกโอ้โหมาฮึบฮึบฮึบโอ้โห เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ยอันนี้แอบเยอะอยู่นะ โอ้โห เยอะจริงทุกคนดู กดไม่หมดเลยตอนนี้ ไปรัวจัดนะครับผม300ฟองเราแต่ตอนนี้เหมือนตัวจะไม่ออกมาแล้วนะ <laughs> เหมือนมีตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ได้ gem มาอีกนะฮะโอเค เหมือนเดิมครับขอ reroll ขอ reroll แบบบ้าๆครับ reroll หน่อย reroll มา reroll เพื่อน reroll เอา reroll หน่อยเร็ว reroll มา1 roll ครับผม เงินอีกเงินอีกเงินอีกเงินตาจะบอด อลามแท้จริง โอ้โห เงินทั้งเพครับเงินทั้งเพ โอ้โห reroll มา2ครับอันนี้ดีได้ reroll มาเพิ่มครับ reroll มาอีกไหม reroll จ๋า reroll ไหมโอ้โห gem รัวๆครับ gem รัวๆมาแล้วปุบปับปุบปับไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลยตอนนี้ gem เยอะไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอ้โหดองกันละนาวเลยตอนนี้ โอ้โหกี่ฟองแล้ววะเนี่ยไม่นับด้วยนะฮะ กดไปทีๆชัด <laughs> โคตรเยอะ โหได้ reroll มา2ครับเพื่อนๆไป เราจะไม่ค้างเราจะหยุดไปเรื่อยๆครับผมเราจะเดินไปเรื่อยๆเดินไปข้างหน้าปุบปับปุบปับหมดแล้วครับผมโอ้โห300ฟองนะครับผมได้เงินมาเป็นแสนแน่ๆแน่ๆเลยคือเงินเป็นแสนครับแล้วก็เพชรหลายหมื่นอยู่นะฮะรวมถึงก็ได้ตัวละคร Bunny ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะจ๊ะนี่ใส่โชว์ไปหนึ่งทีเลยละกันนะฮะนี่โคตรเท่ครับผมซึ่งเราทำการ awake นะครับผมในการ awake เนี่ยเราต้องใช้ mini moon นะครับผมในการทำนะซึ่งสามารถหาได้จากในการแลก 10,000 แต้มเนาะโอเคครับซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าละกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาแลก Bunny นะครับผมให้เพื่อนๆดูละกันนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยละกันนะฮะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.